<laughs> ยกโป้แถมก้อยเลย โอ้ พ่อค้าแม่ค้าคือเก่งแท้ว่า เดี๋ยวสิกลับมาซื้อนำ กล่องละซาวบ่ป้า
แม่นค่ะ
คนละกล่องกับลูก พ่อกับลูกค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เห็ดก็หลาย
เบิดบักตัวสิบบาท มาเด้อมาซื้อเด้อ ซื้อเฮ็ดมาซื้อเฮ็ด
เห็ดบ้าน
เออเฮ็ดบ้านเฮา
อันนี้โลจักบาทนี่
ตัวนี้เจ็ดสิบตัวนี้แปดสิบตัวนี้ก็แปดสิบ
โอ้ เอาเอาซื้อซื้อ
เอาในเครื่องโล จ้า
ต้มยำเนาะ
ต้มยำ
แกง เห็ดฟางคือกัน ฮ้วย พ่อค้าคือหันหลังใส่แม่ค้า คือหันหลังใส่ลูกค้า แปดสิบบาท
สิบบาท
ว่าไหนอยู่ เฮ็ดจังไดล่ะสิทันการบ่ล่ะ
สินค้าขายดี
มันเฮ็ดเร็วบ่ได้ บ่ถือ
แม่นข้อยจื่อบ่ได้เลยนะ ลูกค้าสั่งไว้ข้อยจื่อบ่ได้ดอก
บ่เออเออ บ่
เออ
กันแม่ค่ะแล้วเปล่าแล้วก็เป็น
พวกลำไยก็มี ลำไยก็มี ลำไยกล้วย ลำไยจักบาทลุง ของเจ้าบ่ ลำไย
ห้าบาท
ซาวบาท
ห้าบาท
กล้วยข่อยมีอยู่ ข่อยซื้อลำไย
เอารถ ซื้อพร้อมแถมให้น้ำพร้อม
เอาแถมมาหลายๆโอ้ยแถมเบิดพวงกะบ่แหม
แถมให้พร้อมเออแถมที่หลาคนบ้านเจ้าของ จ้า
แถมห้วย
ยังหวีไว้อีกอยู่ตัวแถม <laughs> ซาวบาท
จักบาทจะพอไหม เออ
<laughs> พ่อค้า
ยักยังหวีไว้อยู่ตี
เออกระทำมา
ค่ะเจ้าของสวนมาเองเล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 
เออ
เอ
ว่าสันตี
ออย่าเฝ้าเล่หลายโทเว้ย
เจ้าของสวนมา
เออ
มาว่ากันนอน
อ่ะเอออบตเด้อท่านอบตซอย
อบต
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ลำบาก
อาลุงเอาใส่ให้ข่อยแหน่ข่อยค่าถือ
เออ
เบิ่ง
กล่อง
แม่นเบิด
เบิ่งเบิ่ง จนจังว่ามันอันนี้นี่
แถมแพงว่าหน่อยหนึงบ่นาง
ดีเลยล่ะละแถมนั่น
ว้าย
เออ
ไป
พ่อใหญ่อบตมาขายบักลำไย
ไปอยู่นำตลาดนี่เขาบ่แถมเด้
แมน
บักลำไยพ่อใหญ่อบตโลจักบาท
นี่แต่นี่ว่าบ้านจะอ้าว
เออ
ละนี่กำจักบาทละนี่
อ่า ก็ฮะ
กำละเศร้ามัดละเศร้าละเศร้า
อ่ากระสอบละซาวกระสอบละซาว
ซอยแล้วไปเอาแถมเอาตัว
บ่
อืม
ไปใส่วัดใส่บ้าน
พี่บักฮุงก็มี <laughs> บักฮุงขายจังไดล่ะนี่
พ่อใหญ่
โอ้ของพ่อใหญ่ หน่วยละสิบบาทโอ้พ่อกินอยู่เด้นี่บักฮุงอึดเด้นี่เออ
พอกินของเราเด้อหน่วยบักใหญ่
เดี๋ยวแผ่นละ
กองละสิบเบิดบ่นี่
สิบเมิดนี่สิบ้เมิดนี่ก็สิบ
ลุงโอ สิบบาทเบิดเลย นี่ก็สิบ
นี่นี่จังห้าบาท
โอ้ยอันนี้ห้าบาท โอ้ยของ อันบักบวบก็สิบบ่ โอ้เบิ่งติล่ะพี่น้อง
บ่หมดเนาะ
เออ จะเป็นพ่อสื่อเนาะบ่ต้องปลูกดอก
เงินลันค่าจังสี่จ้าสิบบาท
<laughs> สิบบาท แม่น <laughs> เดี๋ยวรอบเบิ่งก่อน มีครบทุกอย่าง ผักก็มีขนมก็มี ขิงก็มีลอตเตอรี่ก็มีรางวัลเอาตัวใดเลยนาง
อยากได้เจ็ดหาหนึ่งเพิ่นบ่มี
เอาติดเลขสิบบาท
บ่
เจ็ดหาหนึ่งเจ็ดหนึ่งหาว่าซั่นเขาฝัน หนึ่งหานั่นเบิดแล้ว เขาก็สั่งให้มาซื้อให้คอยในบ่ฮู้ตัวซื้อ
เบิดแล้วบาดนี้ เด้ของสวนเจ้าของ
เออ
เออ กองละจักบาทละแม่ทางนี่
ของ บักบวบนี่สิบนี่ก็เป็นถุงจังเช้าถุงน้อยๆ
อืม โอ้สิบพี่หอมดอกกระเจียวก็มีพี่
เออ
มีหลายอย่างแฮะ อืม โอ้กล้วยหวีใหญ่
ลาบไก่กล้วยใหญ่กล้วยใหญ่
กล้วยใหญ่หวีจักบาทละแม่นี่
สี่สิบบาทหนึ่งเหรอ
อู้สี่สิบบาทหนึ่งเพิ่นว่านี่ สี่สิบบาท เอาแกงขี้เหล็กแม่
แกงขี้เหล็กถุงละเศร้า
เออ
ลาบไก่บ้านถุงละเศร้าเอามันคือมีบักหอกเอา
ถุงละซ่า อัน ซื้อน้ำพ่อใหญ่เหล็กโอ้พ่อใหญ่อันหง <laughs> อยากแกงขี้เหล็กแต่ว่าขี้คร้านซื้อเอานี่แหละมัน ถุงหนึ่ง
ค่ะ กลัวมันบักห้อยเดือ
<laughs> บอกไว้เดือตัวใดนี่บ่
อะไร
เออ
กูละคือเสียดาย
โอ้
เอวบอง
ค่ะมันมันบ่แรงแห้งผลใหญ่มาขาย
แจ่วบองจ้ะแม่แพง
ตำเอง
แม่เพ
มันสิลง
นะคะ
นตำเอง
ค่ะ
เอากระปุกหนึ่ง
ลอง
จักบาทแม่เพน
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทจ้ะแม่ค้าสวยๆ
ค่ะอันนี้มีค่าน้ำด้วยนะใส่ถุงไหมคะใส่ลงไปไหม
<laughs> บ่ใส่บ่ใส่บ่ใส่ใส่น้ำกันก็ได้
เบิ่งเบิ่งเดียวเอาใส่ตัวนั้น ขอบคุณค่ะ
มันสีเฮียเลยเหรอนะ ลาบไก่บ้านแกงขี้เหล็กเอาไปแกงเองแต่ข้าวนั่น
ได้ตัวถุงหน่อย ขอบคุณมากนะคะ
จ้า
สีในเด้อ
เออ นั่นละ
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาตัวมาให้นำมันบ่นี่
สีสร้างสรรค์ดอก
แม่นส่งเรียบร้อยไป
จ้า
บ่เกลียดเลย
หอดแกงเลยล่ะจองยะนางเลย
คิวยาวบ่ขนม
เผ็ดหรือว่าหวานครับ
เอาหวานสองอัน
เอาสีไหนครับ
ยับไปจนสุดเลย อรไทยขายหยังเนาะอรไทย
อ๋อให้ขายต้มค่ะ
ต้มถุงจักบาทละเฮ้ย
นี่ถุงละสามเลย
ถุงละสาวเอา เอาสองถุง
สามถุงห้าสิบ เอาไปสามเลย
บ่เอาไปสามเลยก็ได้
สองถุงมันสี่สิบแล้วนะ
แม่ค่ะ โอ้แม่ค่ะย่างหมู
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเขาจกให้อีก
โอเค
โอ้นี่เด้พ่ออยู่ตัวละเฮ้ยเอา
พอพอพอ
ขายดีบ่ขายดีอยู่ดอกสิเบิดแล้วเนาะ
ขอบคุณค่ะ ขายดีขายดีขายดีไก่จะหมดแล้วจ้ะ ขอบใจจ้า
จ้า นี่ย่างหมู
ฮะ
โฆษณาให้นำเนี่ยอย่าง
โฆษณาให้นำแหน่เอาเว้าเว้าเอาเองตัวเนาะ
ย่างหมูได้อค่ะเด้อ หกสิบบาทค่ะ
ออกจากเตาบ่ได้เลยนี่
ออกจากเตาบ่ได้ขายดีแห้ง
มีใส่ยัดไข่มีหน้ากากมีหู
นี่ จ้า
ฮะ
ราคาเริ่มต้นจักบาทอ้าย
เริ่มต้นหกสิบบาท
หกสิบบาท
ครับ
โอ
นิดหน่อยก็ห้าสิบสี่สิบไปแล้วแต่สินมันนะครับ
้ จ้า
สินมัน
นี่พี่น้องของแสบเด้อจ้านี่
เพาะมีกุ้ง
เออ
มีทุกอย่าง
เอาใส่ไข่อันนึงอ้าย
ครับเด้อทางคุณเด้อให้เพิ่นซับให้เด้อ
จ้า รับให้แน่นางอันนึงใส่ไข่ใส่ไข่
ใส่ไข่ใส่ไข่ แปดสิบค่ะเอาเอาไหนคะนี่
จ้า เอาตัวแปดสิบนั่นแหละ
ตัวนี้อีบีมาละ
นี่นี่ เอาตัวนี้อิ่มเนาะ
เออเอาตัวอิ่มอิ่ม
ตัวนี้จะไม่สิใหม่เอาตัวนี้ละ
เอินละ
<laughs> ค่าจ้างจักบาทละนี่
ค่าจ้างบอก
ฮะคนสับนี่ ตอนหนึ่งบ่
ตอนหนึ่ง
จ้างตอนหนึ่ง
ลูกกินกับเบิร์ดหรือปะจัก
ต้มถุงละห้าบาท
ตอนนี้ก็ซุกแล้วเด้อ เอากันแห้ง
กินอยู่บ่
เลือกเลยค่ะ
เส้นได้บ่นี่
โอ้โอนซะค่ะ
<laughs> เส้นได้บ่เดี๋ยวถามพ่อค่ะ
สำหรับตีต่อยเส้นใด
ต้องถามผู้ใหญ่
เส้นใดเส้นใดมาดิ
บ่เจต่อยเส้นได้อยู่ว่าซั่น
เออ
หน้ากากหกสิบบาทจ้า มีหูมีใจกระเพาะ
สั่งไว้ที่ล่ะสั่งไว้เลยแม่บ่ให้
เลยกินแรง
สั่ง แม่แม่
แกงแกงแกงไก่
เอาอันนี้เหรอลูก
ไปสั่งไว้เด้อแม่
หมูก็มีจ้ะ
โอ้ย ไปไหนมาคะ มาซื้อขนมเหรอคะ
ซื้อขนมหน่อยค่ะโอ้ได้หลายอย่างแห้งแล้ว
เอากี่ถุงคะ
เอาขายดีๆขายดีๆ <laughs> เช้าอันนี้แล้วก็สีเมื่อแล้วจ้ะนักแล้ว ซื้อบักทั่วซอยสาวสาก่อนอ่ะลูกอ่ะบ่ต้องใส่ถุงลูกบ่ต้องใส่ถุง เดี๋ยวแม่ถือเอาเลย อ่า เก่งจังเลย ฮ่าเนาะเก่งเก่งเก่ง